สวัสดีครับพบกับ Arm probike นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ Kawasaki Ninja 400 นะครับเป็นตัว HG นะฮะ เป็นกุญแจ keyless นะครับเราไปดูของแต่งกันนะ ของแต่งนะครับเป็นท่อ SC Project นะครับมาพร้อมกับ Slip On นะฮะสวยๆเลย นี่ของรถสวยๆนะครับ คันนี้มีการล้มกลางมาด้วยนะ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับ นี่ รถเอี่ยมๆเลยนะครับเหมือนออกมือหนึ่งเลยนะไมล์วิ่งน้อยมาก อย่างคันที่สำคัญนะครับคันนี้นี่มีท้ายสั้นมาด้วยนะครับ พร้อมกับการดีดแต่งนะครับ เดี๋ยวไปดูไมล์กันนะ เจ้าของมือเดียวนะครับไมล์ 5,200 นะครับ รถสวยๆนะครับเราไปฟังเสียงท่อกัน เครื่องนิ่งๆเสียงท่อเพราะๆนุ่มๆเลยนะครับ ท่อนุ่มๆเลยนะ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ Arm probike ทางเรายินดีให้บริการนะครับขอบคุณครับ